น่ารักเวลาอยู่ด้วยกันทุกคนใดๆอ่ะปายเขาติดอะไรนะ มันเหมือนเพชรอ่ะทุกคนที่จมูกธนดลให้เขาลงคลิปด้วยนะแต่บุ๋มยังไม่ได้ลงให้ทุกคนดู เขาติดให้กันจ้าติดเหมือนแบบว่า เจาะคิ้ว เจาะจมูกอะไรอย่างเงี้ย ธนดลบอกเหมือนวัวเหมือนควายเลยที่โดน แทงจมูกอะไรอย่างเงี้ย ชอบพี่ป๊อป พี่ป๊อป number one เขาบอกว่าโดนสนเขาแล้วแบบว่า คือคนมีเจ้าของ วัวควายมีเจ้าของอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยอะไรเนี่ยบุ๋มงงอ่ะทุกคนไม่เข้าใจ ฉันชีวิต น่ารักน่ารักมากพี่ป๊อป number one สุดอ่ะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าไม่มี ก็ไม่ปฏิเสธ ทั้งคู่แหละ ปฏิเสธก่อนไหมเอาดีๆ
หยุดก่อนครับทุกคนครับ
ยังไงฮะ
จริงๆมันเหลืออีกหนึ่งเพลงครับเพลงล็อกแต่ว่าผมตัดออก เสียงกลองไอ้ห่านี่โคตรดังเลย
ใส่สองหูใส่สองหูดู
กูไม่ได้ยินอะไรเลยกูได้ยินเสียงกลองตุ้ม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  ฮะ
ใส่สองหู ใส่สองหู
ใส่สองหู
ใส่สองหู
บอกให้ใส่สองหูนะไม่ใส่สองหูไม่ใส่สองหู
พี่ใส่สองหู
เอ้านุกธนดล เอ้ยนุก เอ้ย นุก
ลุก
นุก
เอา
โอ้ย
ผมบอกให้ใส่สองหู
ไม่ ให้ใส่สองหูแล้วมันก็เลยไม่ได้ยินเนี่ย
อยู่หน้ากอง
ร้องไปเมื่อกี้นะทุกคน เสียงกลองบอกเสียง ฮะ บอลข้างหน้ามึงไปตีอยู่ห้องน้ำได้ไหมแล้วก็ไอ้นี่มา ให้คีย์บอร์ดเบสกีตาร์เขาอยู่ตรงนี้มึงไปตีมันมือตีแรงไง มึงคิดว่ามึงอยู่งานเมื่อวานหรือไง ไอ้ห่านี่เห็นคน โตๆไม่ได้นะมึงอะ
คนโตๆหมายถึงหุ่นโตๆเหรอครับ
นม แต่ก่อนไม่กล้าพูด
ครับ
อ่ะ
หลังๆมา เริ่มกล้า ชินกับดราม่าแล้ว แค่ดูเฉยครับมันเอาไปไม่ได้หรอกผมบางครั้งผมแค่ดู ผมไม่สามารถที่จะเอานมเข้ามา ก็เอาอยู่กับผมได้ถูกไหม ถูกไหมฮะ
โอ้โหไอตัวเมื่อคืนหน้าเวทีขยี้ใหญ่เลยนะ
เมื่อคืนเขาเต้นหน้าเวที
เป็นไงครับ
เขาเป็น
แดนเซอร์
น้องชายครึ่งหนึ่งน้องสาวครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วมาแบบโอ้โหเครื่องแม่ง 8,000 นะไป
เครื่อง8,000มาถึง
แล้วนมอย่างลูกมะพร้าวอ่ะ
โอ้โห
เมื่อคืนก็เลยไปแซวเขาแล้วเขาพี่จับนมหนูดูเลยจับดูโคตรเหมือนเลยอ่ะ
โคตร แสดงว่า
เหมือนสำลีมันนุ่มเหมือนสำลีเหมือนสำลีมันจะแสดงว่าอะไรอย่าไปทำอย่างนั้นนะ
เอาเหมือนสำลี แต่
แสดงว่าเคยจับใช่ไหมเคยจับไงเคยจับนมจับนมแม่
ไม่ กูยังไม่พูดอะไรเลย
ไม่เคยฟังเพลงนี้บ่
เพลงอะไรครับ
โอ้แม่ดอกลั่นทมรู้ไหมตาคมมาเม็ดหนึ่งกลมกลมเคยจับอมจับเลนจับเช้าจับเย็นพี่เคยจับเลนพี่เคยจับอม อ่ะน้องเอ๋ยน้องเคยอมเคยเล่นน้องเอ๋ยน้องเคยอมเคยเล่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแม่บอกพ่อ กูแก่มาสำนีน้อง มันเป็นหมอลำปลายมันคือร้อง จริงๆเอาโอ้ไม่ดอกลั่นทมเนี่ยอยู่สมัยเฮาอันนี้เดี๋ยวช่วง meeting อันนี้ meeting ไหม โอ้แม่ดอกลั่นทม
ดอกลันทมโฉมยง เหมือนพระเป็นกลมยัดไปทางรูอะไรวะ
เอาไม้แล้วลงไปกินเหล้าอยู่หลังเวทีไป
มึงพูดเองนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปออกไปแม่งหลุดว่ะ
ไม่หลุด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 
หลุดเมื่อกี้ผมจับมันหลุด
ไหนปล่อยดู
อย่ามาพูดคำว่าหล่อผมส่องกระจกตาแรกที่ผมคิดกูตาเขหรือไงวะ
ทำไมฮะ อ๋อมันมอง
มันเหมือนคนตาเขอ่ะ
มันมองตรงนี้เหรอ
เนี่ย
เอ้ยดีมันดูดี
โอ้โห อะไรนะครับผมไม่รู้ครับ
อันนี้มันเจาะคิ้วครับผมก็เจาะใช่ครับ
เขา
ไม่อยู่ดีๆมันก็บอกเจาะจมูก
เจาะไอ้น้อง ไม่เคยเห็นวัวเหรอวัวเขาสนเขาวัว
ผมก็พูดไป
วัว จริงจริงๆว่าจะทำตรงนี้แต่มันไม่ได้ยื่นออกมาเหมือนวัวไง
แต่ว่าถ้าวัวเอ้ยเขาบอกว่าถ้าวัวสนเขาแล้วแปลว่าวัวมีเจ้าของนะเนี่ย
เนี่ย ครับ โอ้
เออ
เย้
ดีนะมันไม่ได้เจาะ
เย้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 
ไม่
ว้าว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 บักป๊อบ
บอกว่า
งงมากแล้วมันก็โยโยโยอะไร
ตัวศูนย์ไง
เงียบ
เงียบก่อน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 อีหละอีหละอีหละเงียบก่อนลูกเงียบก่อนลูก
เฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้เรียกไอ้เสื้อเขียวๆขึ้นมาดิ
ใคร
นั่นไอ้โว
โอ้ยอย่าเรียกขึ้นมาเถอะเดี๋ยวจะพนมมือกันหมดคิดว่าศาลพระภูมิหรือตานี
ไม่ อันนี้เห็นแต่ท่อนบนนะมันมีท่อนล่างด้วยนะ
ท่อนล่างเลย อุ้ยน้ำลายแม่ง
เดิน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 มาข้างๆเวทีนิดนึง
ท่อนล่างคืออะไรไหนไหนหนูมาดูหน่อยลูกเร็ว ตึงเดินมาเดินมาตามดนตรีเดินมาตามดนตรีเร็วลูก